มิงกะลาบาเป็นภาษาคำทักทายของประเทศพม่าค่ะ เรียนท่านผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการคณาจารย์และสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวสามพรานวิทยาทุกคนนะคะ วันนี้พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2จะมานำเสนอ โฆษณาชวนเชื่อนะคะ หรือโฆษณาโอ้อวดเกินจริงค่ะ
การโฆษณาหมายถึงการให้ข้อมูลข่าวสาร เป็นการสื่อสารจูงใจผ่านสื่อโฆษณาประเภทต่างๆ เพื่อจูงใจหรือโน้มน้าวให้กลุ่มผู้บริโภค เป้าหมาย อันตรายจากกลูตาไทโอน โปรตีนที่ร่างกายเราสังเคราะห์ได้เองทำหน้าที่ปกป้องเนื้อเยื่อของอวัยวะทุกส่วน โดยการต่อต้านอนุมูลอิสระที่สะสมอยู่ตามส่วนต่างๆ และกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายช่วยตับขจัดสารพิษโดยเฉพาะตัวยาหรือสารพิษที่ไม่ละลาย เช่น โลหะหนัก เมื่อรวมตัวกับสารกลูตาไทโอนจะช่วยให้ละลายน้ำได้ และถูกกำจัดออกจากร่างกาย
นอกจากนี้นะคะ ยังมีงานวิจัยพบว่าผู้ที่อายุยืนยาวและมีสุขภาพแข็งแรง มักจะตรวจพบสารกลูตาไทโอนปริมาณสูงในกระแสเลือด ต่อมาวงการแพทย์ได้นำสารกลูตาไทโอนใช้เป็นยารักษาโรคเกี่ยวกับระบบเส้นและระบบประสาทบกพร่องนะคะ เนื่องจากร่างกายเราสร้างกลูตาไทโอนได้เอง เมื่อต้องเสริมกลูตาไทโอนในปริมาณมาก เพื่อมุ่งรักษาโรคจึงมีผลข้างเคียงโดยกลูตาไทโอนมีฤทธิ์ไปยับยั้งเอนไซม์ ไทโรซิเนสนะคะ ซึ่งทำให้เม็ดเลือดสีของผิวหนังเปลี่ยนจากสีน้ำตาลดำเป็นสีชมพูขาวทำให้ผิวขาวขึ้นในระยะเวลาอันสั้นนะคะ เรามารู้วิธีอันตรายดีค่ะ การกินหรือฉีดให้ขาวนะคะ มีอันตรายถึงชีวิตได้นะคะ ในความจริงเป็นยาเม็ดที่ใช้ทำอาหารไม่มีผลทำให้ผิวขาว เพราะสารชนิดนี้ไม่สามารถดูดซับและจะถูกขจัดออกจากร่างกายในที่สุด จึงได้มีการดัดแปลงนำมาผสมกับวิตามินซีแล้วฉีดเข้าเส้นเลือดหรือกล้ามเนื้อนะคะ ผิวจะเริ่มขาวขึ้นหลังฉีดครั้งแรกประมาณ 1 เดือน หลังจากนั้นประมาณ 2 เดือน ผิวก็จะกลับมาเป็นสีเดิมค่ะ จึงต้องฉีดซ้ำเป็นระยะนะคะ แล้วต่อมาค่ะ องค์การอาหารและยาได้ประกาศห้ามใช้กลูตาไทโอนนะคะ เพื่อช่วยให้ผิวขาว เนื่องจากกลูตาไทโอนทั้งชนิดเม็ดและชนิดฉีด เพื่อมุ่งให้มีผิวขาวนะคะ มีกลูตาไทโอนสูงถึง 500 ถึง 1,000 มิลลิกรัม ซึ่งมากกว่าปริมาณที่แพทย์อนุญาตให้ใช้ในผู้ป่วยนะคะ แม้การบริโภคกลูตาไทโอนในปริมาณมากจะส่งผลเสียต่อร่างกายเมื่ออายุมากขึ้ หรือมีโรคแทรกซ้อนอาจจะทำให้ปริมาณกลูตาไทโอนในร่างกายผลิตได้ลดลงทำให้ร่างกายขาดสารต้านอนุมูลอิสระผิวแห้งเหี่ยวเร็วไม่เปล่งปลั่งนะคะ ทาง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ปีที่3/2นะคะจึงยกโฆษณานี้มาเป็นตัวอย่างให้พี่ๆน้องๆได้รู้ถึง ประโยชน์ได้รู้ถึงคุณของกลูตาไทโอนครีมเร่งผิวขาวนะคะต่อจากนี้ขอรับชมการแสดงได้เลยค่ะครีมเร่งผิวขาวค่ะ
นี่บ้านคนหรือบ้านไอ้ยนี่บ้านคนหรือหลังหนูเนี่ยสกปรกอย่างนี้ กะปิกะปิ
อะไรเรียกอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
ทำไมเธออยู่บ้านไม่ทำงานบ้านเนี่ยฮะ
ทำไมอ่ะก็ฉันสวยจะอยากขออยู่บ้านแต่งตัวสวยๆไม่ได้หรือไงฮะ
สภาพนี้สวยนะครับ ฉันผิดหวังในตัวเธอมากคืนนั้นฉันไม่น่าพลาดท่าเสียตัวให้เธอเลย ฉันคิดว่าเธอจะเป็นลูกที่ดี ฉันคิดว่าเธอจะเป็นแม่ที่ดีของลูก ทำไมเธอทำตัวเหมือนลำยองฮะ
แล้วทำไมล่ะ
เดี๋ยวฉันจะมาถ้าเกิดว่ากลับมาแล้วเธอยังอยู่สภาพบ้านยังเป็นอย่างนี้แล้วเธอยังเป็นอย่างนี้เราจบกัน
จะไปไหนก็ไปเลยอย่ามาให้เห็นหน้านะ ไปเลยไป ไปสิ ไป อยู่บ้านก็เบื่อเที่ยวดีกว่า
ณจุดนี้นะคะนี่คือครีมไวท์กูต้าค่ะเร่งผิวขาวสวยใสท่านที่คนใดนะคะที่สนใจอยากจะใช้ครีมตัวนี้นะคะรับรองได้เลยค่ะว่าเห็นผลแน่นอน 100% ราคาไม่แพงนะคะใครสนใจเดินเข้ามาเลยค่ะ
คุณน้องคะ
ค่ะ
ครีมนี้ใช้ยังไงอะคะ
ใช้ไม่ยากเลยค่ะคุณพี่คุณพี่ทาแค่ก่อนนอนนะคะแล้วคุณพี่ก็เข้าไปนอนนะคะคุณน้องรับรองได้เลยค่ะคุณพี่ตื่นขึ้นมาคุณจะสาวจะสวยจะใสแล้วไม่มีทางกลับมาจะเป็นสภาพโสโครกนี้เหมือนเดิมแน่ค่ะ
เอาคุณน้องแล้วทำไมครีมนี้มันไม่มีฉลากอย.อะไรบอกรับรองเลยอะคะ
คุณพี่ไม่ต้องไปสนใจหรอกค่ะอย.มันแปลว่าอร่อยมันไม่ใช่มาม่านะคะถึงไม่มีอ่ะ
โอ้หรอคะคุณน้อง
จริงๆค่ะคุณพี่เนี่ยคุณพี่เชื่อราคาไม่แพงเลยค่ะ
เท่าไหร่คะ
5,000ค่ะ
อุ้ยแพงไปเปล่าคะ
สำหรับคุณพี่นะคะคุณน้องลดให้พิเศษ 2,000 นะเอาไปเลย
ผ่อนนะคะ
พี่คะ 2,000 นี่จะผ่อนอีกเหรอคะ
โอ้คุณพี่ไม่ได้พกเงินมาเยอะขนาดนั้นนะคะ
แหมคุณพี่คะคุณพี่เสียตังค์กันแค่ 2,000 นะคะแล้วการที่คุณพี่อ่ะสาวสวยใสทั้งที่ไม่มีสามีก็อาจจะหาสามีได้หรือที่สามีไม่รักสามีก็อาจจะกลับมารักคุณพี่ลงทุนหน่อยสิคะอย่างงกไปเลยไม่เข้าเรื่อง
โอ้คุณพี่ไม่ได้งงนะคะคุณพี่ไม่มีจริงๆอะค่ะ
งั้นคุณพี่ก็ไม่ต้องใช้ค่ะ
อ๋อคุณน้องคุณพี่เอาก็ได้ค่ะ
งั้นคุณพี่เอาไปเลยค่ะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดได้ผลเมื่อไหร่กลับมาบอกคุณน้องนะคะ
ค่ะ
ตั้งค่ะ อ่ะคุณพี่ค่ะ2 วันผ่านไป หลังจากที่กะปิซื้อครีมมาเธอก็ยังไม่ได้ทาแล้วเธอเก็บไว้ ประมาณ2 วันแล้ว2 วันต่อมาเธอก็ได้ทาครีมตัวนั้น
โอ้ครีมเนี้ยจะใช้ดีจริงเหรอเนี่ย ลองใช้ก็แล้วกัน เฮ้ยทานเสร็จแล้วไปนอนดีกว่า
เช้าวันรุ่งขึ้น
เอานี่ใครวะ ขอโทษครับผมเข้าผิดบ้านครับ
อ้าวประวัติจะไปไหนนี่กะปิเอง
เฮ้ย จริงๆดิ ไปทำอะไรมาเนี่ย
ก็ครีมตัวนี้ไงเมื่อ2 วันก่อนเราไปซื้อมาใช้ได้ผลจริงนะ
ไหนดูหน่อย เราใช้แล้วจะไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมเหรอ
ไม่หรอกยานี้เขาดีเขารับประกันถึงแม้ไม่มีอย.ก็ตาม
อยากให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะไม่ไหว
พูดอย่างนี้ตบกันเลยปะ
ไปเราไปกินข้าวผมหิวแล้วเนี่ย เลี้ยงลูกด้วยกะทิ
กะทิกะทิมาหาแม่หน่อยลูกมา
พ่อจ๋าพ่อจ๋านี่ใครอ่ะ
แม่เองไงลูก
แม่ใหม่ลูกไง
อันนี้แม่เหรอทำไมสวยจังอะ
ได้ซื้อครีมมาใช้
แม่เขาตกโถขี้มาลูก
โอ้ยพูดอย่างนี้ตบกันอีกรอบปะ
พอไปกินข้าวอ่ะ
ตกเย็นของวันเดียวกัน
โอ้ยวันนี้ขี้เกียจใช้ครีมจังเลยอ่ะนอนดีกว่า ปาวานปาวานนอนได้แล้ว นี่ไม่ยอม
หลังจากที่กะปิไม่ได้ทายาในวันนั้น2 วันผ่านไป ไวยิ่งกว่าโกหก
รับไม่ได้
โอ๊ยกะปิจะโวยวายทำไมคนจะหลับจะนอน เฮ้ย นี่เป็นตัวอะไรเนี่ย
คือว่ากับเปีย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอย่าเข้ามาอย่า อยู่ตรงนั้นหยุดหยุด ไม่เอา เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว เราเลิกกันเถอะเธอทำตัวอย่างเงี้ย ดูดิดูไม่ได้อ่ะ ไม่ใช่คนแล้ว เฮ้ย อย่ามาค็อกเทล จัดการ
ทางนี้นะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2ขอจบการแสดงเพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าเกิดมีอะไร ผิดข้อบกพร่องไปหรืออาจจะใช้คำที่หยาบคายไปสักนิดนึงก็ ขออภัยมาณที่นี้นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์วีรศักดิ์มหามาตพงศ์นะคะ ที่ปรึกษาของเราที่คอยให้ความช่วยเหลือในทุกๆเรื่อง แล้วก็ ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมมาจนถึงวัน วินาทีสุดท้ายขอบคุณค่ะ